อู้บังนี่แห้งคัก หลายแห้ง อีเดี๋ยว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 อู้พอแล้วบ่ ใช่ อ๋อ อีหลี นี่ค่ะ ดูไปปลายมันเลย บุมันไต เข้าไปในหู มันก็สิไต่ไป นี่ ไต่ไปทั้งลำเลยค่ะนะ ลำนี่แบบเงาๆเดี๋ยวกำลังไปหาแนวมาใส่ อ๋อค่ะนี่ นี่หนอนรถไฟ มือนี้เนาะค่ะ อันนี้ฟันลงมานี่ก็กำลังสิไต่ไป ไม้ไผ่นี่ก็ทะลุมันจอจนทะลุกันเลยนะคะแต่มันนี่ตัวใหญ่ ตัวใหญ่กว่าเมื่อวาน มันนี้ก็มากับอายเนาะค่ะ อ่ะ
ใช่
อันนี้ โอ้ปะ โอเค ไต่ไปแล้ว มาเบิ่งกันมื้อนี้เฮาสิได้หลายบ่เนาะค่ะ
อืม
ดูกัน เออยังไง <laughs> มันไตนี่ มีตัวนึงนี่ วิธีเอา <laughs> ไตนี้ซุ่มไตนี้กับไตนี้ ไตลงไปข้างล่างไปกันต่อ นี่ค่ะอยู่ในป่า โอ้ย ฮ้อน ไปแล้วค่ะคน เขาเอิ้นว่า อัน แหน่บ่ ภาษาเหนือเขาเอิ้นแหน่บ่จ๊ะ แหน่เนาะ ภาษาอันภาคกลางเขาก็เอิ้นว่าอันหนอนรถไฟเนาะค่ะ ไป ไปกันต่อ ไป ไปบ่มีบ่นะคะ บ่มีบ่
อืม
ดี
อืม
อืม
เดี๋ยวจะเอามือออก
อุ้ย ตัวใหญ่เลยอวบๆ ตัวใหญ่
อะไรวะ
โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ตัวใหญ่แห้ง อ่า อันตัวหนึ่ง อันตัวหนึ่งนั่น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 เออนั่นน่ะ นี่ ปลายุง ยุงหลาย อืม โอ้บังนี่แห้งคัก หลายแห้ง อีเดี๋ยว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 โอ้ เปิดอีกเปิดอีก อุ้ย โอ้ยโอ้ยจ้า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  จ้าบังนี่ไหม โอ้หลายหลายหลาย เก็บเลย เก็บเลยเก็บเลย แต่โยมึงมันไต่ขามไปแล้วมันจะไต่ขามไป นี่ค่ะผลงาน ก็ต้อง บาด โอ้โห นี่ค่ะ ไปนี่เสย นี่ นี่ โอ้นี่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  จังสีเลย เออ
นี่ว่า
ฮะ มันหลายโพดยาน
หยังวะ
โอ้โหมือนี่ประมาณทักจะขีด
อืม
มือนี่ สองขีด
สามขีด
สามขีดได้อยู่ค่ะเนี่ยเนาะมือนี่ มือนี่คุ้มค่าอยู่มือนี่ โอ้โหเบิ่งเลยค่ะเนี่ย ดึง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  มันทับกัน